DrToyสปอยล์ธุรกิจ ความรู้ทางธุรกิจสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ วิธีแก้ไขปัญหาธุรกิจสไตล์ผู้บริหาร 7 ขั้นตอนการทำ Problem Solving แบบมืออาชีพ Part 1 ขั้นตอนที่ 1-3 อารัมภบท ช่วงเวลาของเศรษฐกิจที่ส่อแววชะลอตัวมา 3-4 ปี และในที่สุดสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ได้เข้ามากระทบ และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดชะงักไป สถานการณ์ที่ธุรกิจได้รับผลกระทบรุนแรง กระแสเงินสดหยุดชะงัก และดูเหมือนว่าจะเดินหน้าต่อได้อย่างยากลำบาก สิ่งที่สำคัญที่สุดณเวลานี้คือ ความนิ่งและภาวะผู้นำของผู้ประกอบการเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารในการคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจแนวทางในการแก้ไขปัญหาของธุรกิจ การแก้ไขปัญหาหรือ problem solving ในสไตล์ผู้บริหารมืออาชีพ เรามีเคล็ดลับง่ายๆ 7 ข้อ ให้ได้นำไปพินิจพิเคราะห์ และลองใช้กันดูครับ เราไปเริ่มกันเลย 7 ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ 1 define the problem ระบุปัญหาให้ชัดเจน ขั้นตอนที่ 1 define the problem ระบุปัญหาให้ชัดเจน จุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาคือการระบุปัญหาให้ชัดเจน เมื่อใดก็ตามที่ธุรกิจผู้บริหารหรือทีมงาน เริ่มต้นขบคิดเกี่ยวกับปัญหา ควรระบุนิยามของปัญหาให้ชัดว่าแท้จริงแล้วปัญหาคืออะไร สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านการขีดเขียนบนกระดานหรือกระดาษ แล้วค่อยๆโยงสิ่งที่เขียนเข้าด้วยกัน เพื่อให้ทั้งทีมและผู้บริหารสามารถมองเห็นปัญหาในภาพรวมทั้งหมด หลังจากนั้นกำหนดขอบเขตของปัญหาให้ชัด อาจแบ่งเป็นปัญหาเล็ก กลาง ใหญ่ หรือสำคัญมาก สำคัญน้อย เร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วน สิ่งเหล่านี้คือการกำหนดขอบเขตของปัญหาเพื่อให้มองเห็นอย่างชัดเจนมากขึ้น เมื่อมองเห็นภาพใหญ่ เห็นขอบเขตของปัญหา จะเริ่มเข้าใจบริบทหรือ context ของปัญหาที่เกิดขึ้นว่าคืออะไร ทำให้ทีมงานหรือผู้บริหารสามารถระบุปัญหาได้ชัดว่า แท้จริงแล้วปัญหาขององค์กรคืออะไร ขั้นตอนที่ 2 disaggregate the issue การแยกแยะหรือแตกปัญหา จำได้ไหมครับ จากขั้นตอนที่ 1 ที่ได้แนะนำให้ขีดเขียนบนกระดานหรือกระดาษและโยงปัญหา ขั้นตอนที่ 2 ทำคล้ายๆกันเลยครับ เป็นการแยกแยะหรือแตกปัญหาออกมาเป็นประเด็นต่างๆ เครื่องมือที่ใช้กันบ่อยๆ และง่ายที่สุดคือ Root Cause Analysis RCA เพื่อวิเคราะห์แยกแยะประเด็นต่างๆ ให้ชัด อะไรคือสาเหตุของปัญหา อะไรคือผลลัพธ์จากปัญหา RCA จะช่วยให้เข้าใจ RCA อย่างเช่น เครื่องมือแผนภูมิก้างปลาหรือ Fishbone ทำให้เราสามารถระบุสาเหตุของปัญหาต่างๆ รวมถึงเป็นการจัดกลุ่มของปัญหาได้ชัดเจน ผลจากการ RCA ทำให้เราได้ Logic Tree หรือต้นไม้ตรรกะที่ช่วยให้เราเข้าใจเหตุและผลได้ง่ายขึ้น สรุปขั้นตอนที่ 1-2 ขั้นตอนที่ 1 เปรียบเสมือนการระบุปัญหาให้ชัดเจน เอาให้เคลียร์ว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร และขั้นตอนที่ 2 คือการระบุสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น อาจรวมไปถึงการระบุผลลัพธ์ของปัญหา เพื่อให้เราเข้าใจภาพหรือบริบทของปัญหาได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่ 3 prioritize the issue การจัดลำดับความสำคัญ เราจะนำ Logic Tree ที่แตกกิ่งก้านสาขาเรียบร้อย มาจัดอันดับความสำคัญให้แต่ละประเด็น ขั้นตอนนี้ทำได้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ แต่แอบกระซิบให้ว่า องค์กรจำนวนไม่น้อย เลือกวิธีเชิงคุณภาพ เพราะง่ายและเร็วกว่า แต่จริงๆ แล้วการใช้เชิงปริมาณมีข้อดีกว่า วิธีการเชิงคุณภาพจะเป็นการให้คะแนนกันในที่ประชุมของทีมงาน เช่น กำหนดขนาดความสำคัญ 1-10 คะแนน และใช้การโหวต การอภิปราย หรือ discuss พูดคุยกัน จนเป็นที่ตกลงร่วมกัน วิธีเชิงปริมาณจะเป็นการแปลงสภาพตัวเลขต่างๆ ที่เอามาใช้ทดแทนการประเมิน เช่น ตีมูลค่าของปัญหาเป็นตัวเลข หรือจำนวนเงินที่ได้รับผลกระทบ จำนวนคน หรือตัวเลขอื่นๆ เช่นต้นทุน เป็นต้น ทั้งสองวิธีช่วยให้องค์กร ทีมงาน หรือผู้บริหาร สามารถที่จะจัดอันดับความสำคัญของปัญหาได้อย่างเหมาะสม ประเด็นไหนหนัก เบา ว่ากัน ทำให้สามารถมองปัญหาได้ชัดมากขึ้น และนำไปสู่การวางแผนในขั้นตอนต่อไป ถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้และมองว่าคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์ต่อคุณ เพื่อนหรือคนที่คุณรัก คุณสามารถแชร์ออกไปได้เพื่อการแบ่งปัน DrToyสปอยล์ธุรกิจ